สวัสดีค่ะ ชมบ้านน่าอยู่เปิดความรู้อสังหากับลิน HomeDDcenter ค่ะ ตอนนี้ลินยืนอยู่หน้าโครงการคุณภาพของ Land and House นะคะ ที่นี่ชัยพฤกษ์รามอินทราค่ะ อยู่ต้นถนนวัชรพลค่ะ ทำเลดีมากเลยนะคะที่นี่ อยู่ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากวงแหวนกาญจนาภิเษกนะคะ และที่นี่ค่ะ ถัดออกไปเป็นถนนเทพรัตน์นะคะ ซึ่งเป็นถนนตัดใหม่สามารถจะทะลุออกไปทางถนนพหลโยธินได้ค่ะ ที่นี่รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ โรงเรียนและโรงพยาบาลค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันด้านในเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่อยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมด เก้าสิบแปด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยโดยรวมประมาณเกือบ สามร้อย ตารางเมตรนะคะ โรงรถเนี่ยสามารถจอดรถได้ถึง สี่ คันค่ะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มีโถงถึงประมาณ สาม โถงนะคะ มีห้องอาหาร ห้องแม่บ้านนะคะ แล้วก็ส่วนซักล้างด้านหลังที่ต่อเติมแล้ว เฟอร์นิเจอร์ในบ้านทั้งหมดที่เห็นนะคะ จากการถ่ายทำคือให้ไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ มีสวนสวนรอบบ้านด้วยค่ะ ยังไงไม่เห็นเท่ากับตาตัวเองนะคะ เดี๋ยวตามลินเข้าไปดูด้านในเลยนะคะ
ส่วนนี้เป็นห้องรับแขกด้านหน้าที่ต่อเติมใหม่ เน้นมุมมองวิวสวยของสวนหน้าบ้านด้วยกระจก ถัดมาเป็นโถงโล่งที่สามารถจัดสรรการใช้สอยได้ตามใจชอบค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องรับประทานอาหาร ประดับด้วยโคมไฟนำเข้าจากอเมริกา ตรงโถงบันไดก็มีโคมไฟคริสตัลนำเข้าแท้จากอเมริกาค่ะ ตรงนี้เป็นโถงด้านบนค่ะ ที่ต่อเติมโดยใช้ฐานเดิมของตัวบ้านนะคะ เน้นกระจกทำให้ดูโล่ง ห้องนี้เป็นห้องนอนสองค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนหลัก เชื่อมต่อไปห้องน้ำได้ค่ะ ตรงนี้จริงๆเป็นห้องนอนค่ะ แต่ดัดแปลงเป็นห้องทำงานบิวอิน ชั้นวางหนังสือไว้อย่างแข็งแรง ห้องน้ำชั้นบนค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนครัวค่ะ มีเคาน์เตอร์ครัวทั้งสองด้านค่ะ
ถ้ายังไงสนใจนะคะ สามารถติดตามชมได้นะคะ ตาม ดับเบิลยู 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 ที่อยู่ด้านล่างนักนี้นะคะ หรือโทรติดต่อลินได้นะคะ ยังไงถ้าชอบใจนะคะ สามารถ subscribe ช่อง YouTube ของลินได้นะคะ ลินจะมีความรู้แล้วก็รีวิวบ้านคลิปสวยๆให้ให้อีกนะคะ วันนี้ลาละค่ะ สวัสดีค่ะ